All New Toyota Aqua Hybrid เล็กประหยัดสุด 35.8 กิโลเมตรต่อลิตร ในบรรดารถไฮบริดที่เคยจำหน่ายในไทย หนึ่งในนั้นมี Toyota Aqua หรือ Toyota Prius C รวมอยู่ด้วย ยอดขาย 1.87 ล้านคันทั่วโลก ถือเป็นความสำเร็จที่ทาง Toyota ไม่สามารถมองผ่านไปได้ ในยุคที่กระแสรถยนต์ไฮบริดกำลังมาแรง Toyota Motor ประกาศ Toyota Aqua รุ่นใหม่ในวันนี้ ที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยความตั้งใจของ Toyota Motor ในการผลิตรถยนต์คอมแพคในวันนี้ ที่สามารถใช้ได้อีก 10 ปีในวันหน้า ตัวรถรุ่นใหม่เริ่มการเปลี่ยนแปลงด้วยการพัฒนาบนพื้นฐานตัวถัง TNGAB ให้ตัวถังที่มีความแข็งแรงสูง รวมถึงยังเพิ่มฐานล้อยาวจากรุ่นเดิมอีก 50 มิลลิเมตรด้วย ตัวรถรุ่นใหม่ยังเน้นความสำคัญในการพัฒนาด้วยทรวดทรงที่ดูแล้วมีความทันสมัยน่าใช้งาน ดูชาญฉลาดในการขับขี่ ตัวรถเน้นสไตล์ที่พรีเมียมมากขึ้น หนึ่งในนั้นคือสีเบจ ทางด้านในห้องโดยสารตกแต่งด้วยความเรียบง่ายและมีความสะอาดตาอย่างมาก เริ่มจากการให้วัสดุบุนุ่ม หนังสังเคราะห์ที่ให้ความสัมผัสที่ดี เครื่องเสียงหน้าจอ 10.5 นิ้ว รวมถึงทัศนวิสัยในการขับขี่ ที่สามารถมองได้ทั่วๆในการเดินทาง ทุกรุ่นมาพร้อมช่องชาร์จแบบปลั๊กในรถ เพื่อการใช้งาน รองรับการใช้งานได้ถึง 1,500 วัตต์ จุดขายสำคัญในรุ่นนี้อยู่ที่การปรับปรุงระบบขับเคลื่อน จากการใช้แบตเตอรี่นิกเกิลไฮโดรเจนที่มีความสามารถในการขับขี่สูงขึ้น สามารถรองรับการขับขี่ด้วยไฟฟ้าได้ระยะทางเพิ่มขึ้น ในส่วนเครื่องยนต์ยังเป็น 1.5 ลิตรเบนซิน แต่ปรับปรุงให้มีกำลังอัดสูงขึ้นตามหลักของ Dynamic Force ไฮไลท์ที่สำคัญคือการติดตั้งระบบ Power Plus Mode จะมี Comfort Pedal โดยให้แรงหน่วงในการขับขี่จากมอเตอร์ไฟฟ้ามากขึ้น ลดการใช้เบรกทำให้อัตราประหยัดสูงถึง 35.8 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว ทางด้านความปลอดภัย Toyota Safety Sense ถูกติดตั้งเข้าจะได้ Full Speed Range Radar Cruise Control Lane Tracing Assist ระบบป้องกันการเหยียบคันเร่งผิดพลาด ระบบช่วยจอดรถ Toyota Teammate Advanced Park and Parking Support Brake ทำทุกอย่างเอง โดยคุณเพียงกดปุ่มเท่านั้น ทั้งนี้ Toyota Aqua ใหม่จะเริ่มจำหน่ายตั้งแต่ปลายเดือนนี้เป็นต้นไป โดยมีเป้าหมายเดือนละ 9,800 คันในญี่ปุ่น สำหรับประเทศไทยจะมีโอกาสได้ใช้หรือไม่ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ